สมาธิคือการใช้จิต ทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จโดยที่จิตนั้นไม่วอกแวก ไม่เอ็นเอียง เป็นจิตที่เที่ยงตรงต่อภารกิจที่อยากให้มันสำเร็จ นั่นก็คือการเพ่งสมาธิไปตรงภารกิจนั้น เมื่อเพ่ง จิตไปตรงสิ่งที่อยากให้มันสำเร็จ มันจะเกิดพลังที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ประมาณนี้ดังนั้นเมื่อเราอยากทำอะไรให้มันสำเร็จก็คือเอาสมาธิตั้งมั่นแล้วจิตก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเช่นผมลดไขมัน ผมตั้งใจจะลดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน ผมไม่สนใจภารกิจอื่นสนใจแค่ว่าทำยังไง ไขมันผมจะลด ลงมาอยู่ในระดับที่ผมพอใจ นั่นก็คือ ซิกแพคผมโผล่ ดังนั้นจิต ทุกวัน ผมจึงตั้งมั่นตั้งแต่ ลืมตาตื่น ไปจนกระทั่งเข้านอนและยังหลับฝันถึงมันว่า ผมจะลดไขมันได้อย่างไรเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพลังของสมาธิพลังของจิตมันจะให้สิ่งที่คนอื่นหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างไม่เข้าใจว่ามันทำได้ยังไงผมใช้วิธีนี้ ไปกับการออมเงินก็เหมือนกันครับ เพ่งมันไปที่จำนวนเงินที่ต้องการออมเพ่งมันไปที่เป้าหมายที่อยากให้มันสำเร็จ แล้วมันจะมีพลังบางอย่าง ที่เราสัมผัสได้ในอกในใจของเราเองซึ่งบอกคนอื่นไม่ได้แต่ท้ายที่ สมาธิคือการใช้จิต ทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จโดยที่จิตนั้นไม่วอกแวก ไม่เอ็นเอียง เป็นจิตที่เที่ยงตรงต่อภารกิจที่อยากให้มันสำเร็จ นั่นก็คือการเพ่งสมาธิไปตรงภารกิจนั้น เมื่อเพ่ง จิตไปตรงสิ่งที่อยากให้มันสำเร็จ มันจะเกิดพลังที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ประมาณนี้ดังนั้นเมื่อเราอยากทำอะไรให้มันสำเร็จก็คือเอาสมาธิตั้งมั่นแล้วจิตก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเช่นผมลดไขมัน ผมตั้งใจจะลดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบัน ผมไม่สนใจภารกิจอื่นสนใจแค่ว่าทำยังไง ไขมันผมจะลด ลงมาอยู่ในระดับที่ผมพอใจ นั่นก็คือ ซิกแพคผมโผล่ ดังนั้นจิต ทุกวัน ผมจึงตั้งมั่นตั้งแต่ ลืมตาตื่น ไปจนกระทั่งเข้านอนและยังหลับฝันถึงมันว่า ผมจะลดไขมันได้อย่างไรเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพลังของสมาธิพลังของจิตมันจะให้สิ่งที่คนอื่นหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างไม่เข้าใจว่า มันทำได้ยังไงผมใช้วิธีนี้ ไปกับการออมเงินก็เหมือนกันครับ เพ่งมันไปที่จำนวนเงินที่ต้องการออมเพ่งมันไปที่เป้าหมายที่อยากให้มันสำเร็จ แล้วมันจะมีพลังบางอย่าง ที่เราสัมผัสได้ในอกในใจของเราเองซึ่งบอกคนอื่นไม่ได้แต่ท้ายที่สุดเมื่อ จำนวนเงินออมมันปรากฏมันก็ชัดเจนว่าพลังจิตของเรานั้นกล้าแกร่งและแข็งแรงพอที่จะไม่โดนปัจจัยรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมอื่นๆโน้มน้าวให้มันเฉยไปจากเป้าหมาย นั่นก็คือ เอากระแสจิตไปเพ่งในภารกิจที่ มันอยากให้สำเร็จ เพราะฉะนั้น ผมจึงค่อนข้างที่จะค้นพบทาง ต่อไปว่าถ้าผมอยากสำเร็จในเรื่องใดๆผมจะใช้สมาธิ ใช้สตินี่แหละ เข้าไปควบคุมกำกับและดูแล มันจะได้สิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาโดยไม่ได้เกิดจากการอ่านเลยแต่เกิดจากการปฏิบัติล้วนๆนั่นคือ ปัญญา ปัญญาจึงเป็นอาวุธที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบจากการปฏิบัติ ไม่ว่าจะทำภารกิจไหน ผมจะใช้ปัญญาในการทำ และส่วนใหญ่ มันจะสำเร็จเสมอ